ว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์แล้ว แต่ บรรยากาศดีเหลือเกินครับ จนอดไม่ได้ ที่จะต้องมาแบ่งปัน บังเอิญวันนี้ก็ ผม มาเดินออกกำลังกายช่วง ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอ้ นี่จะหกโมงแล้ว หกโมงเย็น ก็ตอนแรกว่ากะว่าจะไม่ได้ออกแล้ว เพราะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาสองสามวันแล้วใช่ไหมฮะ แต่วันนี้นี่ ดูแนวโน้มแล้ว ฝนมันไปทาง ทางฝั่งตะวันออกแล้ว ก็เลยออกมาเดิน ว่าจะเดินเฉยๆคนเดียว ก็ว่า อากาศดีมากครับ โอ้โห ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่อากาศดี ถ้าฝนไม่ลง ก็เลยขึ้นมาแบ่งปันกันครับ สำหรับเพื่อนๆชาวไซเบอร์ที่เข้ามาทั้งเก่าและใหม่ ผมขออนุญาตไม่ได้ทักทายนะครับ ว่าขึ้นไลฟ์แบบเรียวๆ ไม่มีสูตร ก็คง ขึ้นไลฟ์ไม่นานฮะ คงไม่เกินครึ่งชั่วโมงเหมือนคราวที่แล้ว ได้แค่ยี่สิบนาทีฝนลง ส่วนวันนี้นี่ หวังว่าประวัติศาสตร์คงไม่ซ้ำรอยกับเมื่อ อาทิตย์ก่อน ถ้าไม่มีฝนก็คงได้สักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ออกกำลังกายโดยวิธีง่ายๆคือเดินครับเดิน เดินช้าเดินเร็ว ตามจังหวะ เดินให้มันแบบ เอ่อ เขาเรียกนะ ถ้าเป็นศัพท์ทาง วิชาการกีฬาเขาเรียก cardio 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 ก็คือ ได้ออกกำลังกายหัวใจ และปอดเป็นหลัก หลอดเลือดนะฮะ ก็ วิธีง่ายๆสุดก็คือเนี่ยครับ เดินฮะ เดิน แต่ทางที่ดีต้องเดิน เดินให้เหนื่อย <laughs> เดินให้เหนื่อยยังไงฮะ คือเดินจนผมพูดไม่รู้เรื่องครับ ถ้าตอนนี้ยังพูดรู้เรื่องอยู่ก็แสดงว่ายังไม่เหนื่อยครับ <laughs> ต้อง แต่นี่พอ เดินไปด้วยไลฟ์ไปด้วยเนี่ย ผม จะเดินเร็วมากไปก็ไม่ได้เพราะภาพยิ่งไหว เดี๋ยว จะเวียนหัวกันนะครับ ก็พยายามดูนะครับ มีใครเข้ามาบ้าง แต่มองไม่เห็นจริงครับ ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทั้งเก่าและใหม่ ก็ขอบคุณมากที่ผ่านเข้ามา แวะเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ ผมก็ตามสไตล์ครับ ปกติ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ แต่พอ ออกมาเดินออกกำลังกายอย่างนี้ทีไรก็ นึกอยากขึ้นไลฟ์ มาชวนเพื่อนๆเดินไปด้วยกัน เพราะยุคสมัยนี้เนี่ย คนให้ความสำคัญกับเรื่องการดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่า สโลแกนอันหนึ่งที่ผมชอบมากเลย เขาบอก Health is the new wealth แปลเป็นไทยง่ายๆก็ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งใหม่ มันเป็นความมั่งคั่งใหม่ยังไงฮะ เพราะถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ ความมั่งคั่งก็วัดกันที่วัตถุนิยมใช่ไหมฮะ วัตถุนิยม แต่ ผมว่ายุคนี้มันเปลี่ยนไปละ ถ้าสุขภาพไม่ดี ไอ้สิ่งที่ ก่อร่างสร้างตัวมาจนด้วยความเหน็ดเหนื่อย อ๋อ ฝนลงไหมครับเพื่อนๆ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ กะว่าฝนจะไม่ลง แต่นี่ยังเป็นแค่ละอองเป็นแบบเทวดาพรมน้ำมนต์นะครับ ก็ สมัยนี้นี่คนให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ ทางด้านวิทยาศาสตร์ ก้าวหน้านี่คนจะอายุยืนมากขึ้นนะครับ นี่ก็เลยชวนเพื่อนๆมาตั้งเป้าครับ อยู่ถึง เขาบอกว่าถ้า อายุของคนเรานี่ ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วย อยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ เหมือนที่ ผมจำได้ว่าสมัยท่านพ่อหลวงรเก้าก็บอกว่า เลข หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยคือเป็นอายุของ มนุษย์เรา ที่สามารถอยู่ถึงได้ถ้าไม่เจ็บไม่ป่วย งั้นจะทำยังไงไม่ให้เจ็บไม่ป่วย ก็ต้อง ดูแลตัวเองครับ เชิงป้องกัน กันไว้ดีกว่าแก้ เพราะแย่ก็จะแก้ไม่ทันนะครับ ตาม สโลแกน แต่ดั้งเดิม ใช้ได้เลยครับผม เดินเริ่มเหนื่อย <laughs> แต่ภาพคงไม่ไหวมากนะครับ ผม ผมพยายามถือให้นิ่ง แต่สงสัยประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเพราะฝนเป็นละอองครับ อย่างคราวที่แล้วนี่ขึ้นไลฟ์ คุยกันได้ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีครับ ฝนเทลงมาเลย ต้อง ปิดกล้องโดยปริยาย แต่วันนี้นี่ ก็หวังว่า ผม บริหารความเสี่ยงมาแล้วว่า ฝนย่านฝั่งธนนี่ คง ไม่ตก หรือถ้าตกก็คงตกเป็นแค่เนี่ยฮะ เหมือนเทวดาพรมน้ำมนต์ แต่ก็อย่างว่าครับ ไม่มีอะไรที่เราคาดการณ์ได้ เหมือนถูก เหมือน เหมือนใบ้หวยอะครับ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง โอเค ก็ จริงๆก็ วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจตั้งใจจะขึ้นไลฟ์หรอกครับ เพราะว่า เอ่อ ไม่สะดวกด้วยประการทั้งปวง แต่ว่า พอตัดสินใจมาเดินออกกำลังกาย เพราะเห็นว่าอากาศมัน ใช้ได้เลย ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย แดดไม่มีนะฮะ แล้วก็ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็จริง แต่ว่า เอ่อ อากาศก็ค่อนข้างถ่ายเทนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับหลบรถก่อนหลบรถ อ๋อกลับรถเฉยๆเราไปกันต่อ สักครู่ครับ ก็ เมื่อคราวที่แล้วถ้าเพื่อนๆติดตามผมมาผมก็จะบอกว่า ผม ขึ้นไลฟ์มาด้วยความตื่นเต้น มีเรื่องราวที่อยากจะเล่าสู่กันฟัง เก็บไว้คนเดียวไม่ได้ <laughs> ก็เลย ต้องขึ้นไลฟ์มา แบ่งปัน คราวที่แล้วนี่ ก็ว่าด้วยเรื่อง การดูแลเชิงป้องกัน เดี๋ยวหลบรถก่อนครับ <laughs> ช่วงเย็นรถเยอะ ไปก่อนไปก่อน โอเค การดูแล คราวที่แล้วผมก็ ทิ้งท้ายไว้ก่อน ที่จะจบไลฟ์ไปอย่างกระทันหันก็คือ ก็ชวนเพื่อนๆมาเดินออกกำลังกายแล้วก็ พูดถึง การดูแลเชิงป้องกันว่าทำไงไม่ให้เราเจ็บป่วย ผมก็ไปเจอ หลักง่ายๆอยู่หกประการนะฮะเขาเรียกเป็นเสาหลักหกเสาหลักของ เวชศาสตร์วิถีชีวิตหรือ Lifestyle Medicine ก็สรุปง่ายๆครับทวนอีกครั้งหนึ่ง ก็หนึ่งโภชนาการครับก็เรื่องเรื่อง อาหารการกินก็ ก็คิดง่ายๆถ้า ถ้าตามวิถีธรรมชาติก็คือ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ซึ่ง ในความเป็นจริงมันเป็นไปได้ยากนะโดยเฉพาะสังคมวิถีเมือง แต่อันนี้ก็คือกันคร่าวๆว่าโอเคถ้าเราโภชนาการดี ร่างกายเราจะแข็งแรงครับอันนี้เป็นธรรมชาติเลย เสาหลักที่สองก็เรื่องของการออกกำลังกายครับอย่างเช่น เนี่ยฮะที่ผมมาชวนเดินนี่ก็คือเป็น เป็นหนึ่งในเสาหลักของ Lifestyle Medicine ออกกำลังกาย ให้ได้ ผมก็จำเข้ามานะ อย่างน้อยๆสัปดาห์ละร้อยห้าเขาเรียกนะ สัปดาห์ละร้อยห้าสิบนาทีก็ตีสักห้าวันต่อสัปดาห์ก็วันละครึ่งชั่วโมงนะฮะอย่างวันนี้ผมก็ตั้งใจตั้งเป้าไว้ครึ่งชั่วโมง แต่ต้องเป็น ครึ่งชั่วโมงที่มีคุณภาพนะเช่นว่าถ้ามันเดินเนี่ยก็ต้องเดิน เดินให้เดินให้เหนื่อยฮะ นี่ผมก็เริ่มเหนื่อยแล้ว เสาหลักที่สามเขาเรียกว่าการพักผ่อนนะฮะพักผ่อนก็คือดีที่สุดคือการนอนนอนพักผ่อนให้ได้อย่างน้อยวันละเจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะครับ เสาหลักที่สี่ครับที่สี่เรื่องการ ขจัดความเครียดฮะ เพราะนั้น ถ้าเราบริหารความเครียดได้ เราก็จะ สุขภาพดี ก็เสาหลักที่ห้านะครับเสาหลักที่ห้าก็คือการ ผมจำไม่ได้จำเป็นภาษาอังกฤษเป็น social connect social นั้นคือการบริหารความสัมพันธ์ กับสังคมนะฮะคือคบกัลยาณมิตรก็พยายามอย่าอยู่คนเดียวนะฮะอย่าอยู่คนเดียวคือ คบเพื่อนที่ดีแล้วก็เข้าสังคม ที่ เป็นประโยชน์ ผมก็เลยใช้คำง่ายๆกัลยาณมิตรนะครับ และเสาหลักสุดท้ายเขาเรียก หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายเช่นยาสิ่งเสพติดบุหรี่ แอลกอฮอล์ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นฮะ ดังนั้นถ้าเราทำได้ตามนี้ทุกข้อครบหกข้อตามเสาเสา หกเขาเรียกนะ six pillar of medicine lifestyle medicine จำเข้ามานะ ร่างกายเราก็จะแข็งแรง แต่ใน โลกแห่งความเป็นจริง มัน ทำยากนะครับต้องยอมรับ อย่างผมนี่ ได้สักเสาไหมเนี่ย <laughs> นี่พยายามให้ได้สักเสานึง <laughs> ก็คือออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเขาทำไงล่ะ มันก็มีทางเทคนิคเขามีตัวช่วยฮะตัวช่วย เขาเรียกอะไรนะ ตัวช่วยคือเป็น เช่นว่า เอ่อ ทำยังไง กินอาหารไม่ครบห้าหมู่เราก็ต้องหาตัวเสริม งั้นอาหารเสริมที่ดีก็ต้องก็ต้องเลือกต้องเลือกนะฮะอาหารเสริมที่ดี ก็ต้องก็ต้องมา ใช้วิจารณญาณอีกครับว่าเออเราขาดอะไร ไปเสริมตรงนั้น ก็คร่าวๆประมาณนี้ฮะ ก็ขออนุญาตครับไม่ได้ทักทายใครเลย เดินอย่างเดียว เพราะ กลัวไม่ได้ตามเป้าหมายครับ <laughs> สักครู่นะครับ นี่ สัปดาห์นี้ ก็ตั้งใจจะมาถ้าเพื่อนๆตามผมมาผมก็บอกว่า ไว้มีโอกาสผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่าสิ่งที่ผมไปเจอเรื่องตื่นเต้นมาก็คือว่า Health is new wealth เนี่ย โอเคถ้าเราสุขภาพดีอย่างเดียวแต่ เอ่อ ผมนึกถึงเรื่องนี้ฮะ นอกจากเรื่อง เรื่องการดูแลสุขภาพแล้วเนี่ย มันมีอีก อีกสักสองสามข้อแล้วกันนะฮะผมอันนี้ผมคิด ก็ ฟังจากประสบการณ์แล้วก็เอามาประมวลเอาประเมินดูแล้วใช้กับตัวเองว่า ว่าเรามีสุขภาพที่ดีแต่ว่าทำไงให้เรามี สไตล์ชีวิต อิสระผมเรียกมันสั้นๆอย่างนี้แล้วกัน สไตล์ชีวิตอิสระก็คือ อิสรภาพ อิสรภาพในการใช้ชีวิต บางคน บอกว่า โอ้ ก็ต้องมี financial freedom อิสรภาพทางการเงิน อย่างเดียวพอไหมฮะ ผมว่า ไม่พอ อิสรภาพ มีเงินแต่ไม่มีเวลาก็ไม่ได้ เพราะนั้น ผมก็เลยเพิ่มมาอีก เรียกว่าเป็นสามเสาหลักของสไตล์ชีวิตอิสระแล้วกันนะ <laughs> สามเสาหลักของสไตล์ชีวิตอิสระคือหนึ่ง สุขภาพการเงินอ่าเรียกเน้นไปทางเรื่องสุขภาพดีกว่าเพราะว่าผม ผมเน้นเรื่องสุขภาพใช่ไหมเพราะนั้นนอกจากเป็นสุขภาพทั่วไปแล้วสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็ต้องสุขภาพทางด้าน financial นะฮะ อันนี้ก็ถือเป็น เป็น เสาหลักที่หนึ่งของ ไลฟ์สไตล์อิสระนะครับ เสาหลักที่สองก็คือ เวลาอิสรภาพในด้านเวลา ทำไงเราถึงจะมีเวลา มีเวลาในที่หมายว่า มีเวลาที่แบบ คิดจะทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีข้อจำกัดนะฮะ นะครับ แล้วก็ ส่วนเสาหลักที่สามของสไตล์ชีวิตอิสระก็คือ อิสรภาพเป็นสุขภาพ สุขภาพจริงๆอ่ะสุขภาพทางด้านร่างกายและจิตใจนั่นเองนะครับ เพราะนั้นโอ้ท่านสวัสดีครับท่านประธานจอห์น ผม ผมเห็นจำได้คนเดียว <laughs> เพราะว่า เพราะว่า จำโปรไฟล์ได้ฮะ ก็นี่ผมกำลังเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆในไซเบอร์ จริงๆผมวันนี้ไม่ได้ตั้งใจขึ้นไลฟ์เลยเพราะฝนมันตกช่วงสองสามวันนี้ใช่ไหมฮะท่าน แต่ว่า บังเอิญวันนี้ ได้จังหวะว่าออกมาเดินแล้วอากาศมันดีแล้ว ประเมินดูแล้วนี่ฝนฝั่งธนนี่ไม่น่าตก <laughs> ก็เลยออกมาเดินพอเดินโอ้อากาศดีก็เลยนึกถึงเพื่อนๆเลยต้อง เอามือถือมาขึ้นไลฟ์จนได้นะครับ ก็กะขึ้นสักครึ่งชั่วโมงฮะก่อนที่ ตอนนี้ฝนก็เป็นละอองอยู่นะฮะ ก็ไม่ดีเหมือนกันนะอาจจะเป็นหวัดได้ ก็เลย มาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆ กำลังสรุปให้เพื่อนๆฟังว่า คราวที่แล้วผมสรุปเรื่อง เอ่อการสุขภาพยังไงในเชิงป้องกันให้สุขภาพแข็งแรงด้วย หกเสาหลักของ Lifestyle Medicine นะครับ ส่วนคราวนี้ผมก็จะมาต่อเรื่อง ต่ออีกนิดนึงเพราะว่ามีเวลานิดเดียวก็ต่ออีกนิดนึงเรื่องว่านอกจากสุขภาพ กายสุขภาพใจแล้วเนี่ย สุขภาพอย่างเดียวคง ไม่สามารถใช้ชีวิตแบบอิสระได้เพราะฉะนั้นผมก็เลย คิดเอาเองว่าต้องเสริมอีกสามเสาหลักของ สไตล์ชีวิตอิสระก็คือนอกจากสุขภาพการเงินแล้วเป็นเสาที่หนึ่ง เสาที่สองก็คือต้องสุขภาพการเงินด้วยนะครับเสาที่สอง เสาที่สามก็คือสุขภาพทางด้านเวลาในนี้หมายถึงว่าอิสรภาพทางด้านเวลาว่าทำไงเราถึงจะมีเวลาแบบเป็นอิสระโดยไม่มีข้อจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้น สามเสาหลักของสไตล์ชีวิตอิสระไว้ผมจะมาค่อยๆเจาะลึกให้ฟังอีกทีละกันถ้าเพื่อนๆติดตามผมไปเรื่อยๆเพราะวันนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนผมไลฟ์มากี่นาที โอ้ ทำไมเวลาไม่บอกวันนี้หาเวลาไม่เจอ เออ ผม ทุกทีมันจะบอกเวลาด้วยครับ วันนี้ทำไม เห็นภาพรวมแต่ไม่เห็นเวลา เออ แปลกดี สงสัยมันเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าจอ ก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผลการแสดงแบบเรียลไทม์ภาพรวมยอดชม เจ็ดสิบหก อ้าว เดี๋ยวนะครับ ผมขอตั้งสติแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไร <laughs> ก็กะว่าสัก ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดี <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ก็มาต่อนิดนึงฮะ ก็ ก็ก่อนผมจะจบไลฟ์สั้นๆของผมวันนี้เนี่ย ก็จะสรุปกับท่านประธานกับเพื่อนๆ ที่ผ่านมาผ่านไป เออผ่านมาแล้วยังไม่ผ่านไป <laughs> ว่า วันนี้ผม
วันนี้ผมมีตลาดนัดบ่มื้อนี้
มาสรุปให้ฟังเรื่อง เอ่อ สไตล์ชีวิตอิสระทำไงเราจะมีมีมีอิสรภาพในการดำรงชีวิตนะฮะ ซึ่ง ผมก็ คิดจากประสบการณ์ จาก ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ก็มีความรู้สึกว่า นะฮะตรงนี้รถเยอะผมตั้งสติแป๊บหนึ่ง <laughs> สักครู่นะครับ ว่าการที่เราจะมีสไตล์ชีวิตอิสระหรืออิสรภาพในการดำรงชีวิตที่แท้จริงเนี่ย บางคนบอกก็ต้องมีอิสรภาพทางด้านการเงินผมว่ามันข้อเดียวไม่พอฮะ ดังนั้นผมเลย สรุป สรุปคร่าวๆก่อนแล้วค่อยมาเจาะลึกทีละข้อ เป็น สามเสาหลักของการ ที่ทำให้เรามีสไตล์ชีวิตอิสระหรือมีอิสรภาพในการดำรงชีวิตนะครับก็คือสรุปอันที่หนึ่งก็คือเสาหลักที่หนึ่งก็คือเรื่อง เรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจนั่นเอง นะครับ ส่วนเสาหลักที่สองก็คือ ผมเรียกมันว่าสุขภาพทางด้านการเงินหรือ financial freedom นะครับ แล้วก็เสาหลักที่สาม นะครับซอยแคบหลบรถแป๊บนึงครับ ก็คือ สุขภาพทางด้านเวลาก็คือต้องมีเวลาที่แบบอิสระเวลาในที่แบบไม่มีข้อจำกัดนะครับเช่น ถ้าเพื่อนทำงานประจำอยู่ งั้นช่วงทำงานประจำก็คือไม่ใช่อิสระแล้วครับนะครับ โอเคนี่ก็คือสามเสาหลักของสไตล์ชีวิตอิสระหรือ อิสรภาพในการดำรงชีวิตซึ่ง ครั้งต่อไป หรืออาจจะเป็น ครั้งไหนไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวติดถ้าเพื่อนสนใจก็ติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วกัน ผมก็จะมาเจาะลึกแบ่งปัน เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ สามเสาหลักของ สไตล์ชีวิตอิสระว่าเราจะทำยังไงให้เราชีวิตเรามี อิสรภาพนะครับ ตอนนี้ ก็ผมกำลังจะจบครับเพื่อนๆแต่ว่า ซอยมันแคบฮะต้องตั้งสตินิดนึง รถมันเยอะ โอ้ฝนลงครับเพื่อนๆฝนลงฝนลง ฝนลงขอหลบฝนก่อน สรุปแล้ววันนี้ผม บริหารความเสี่ยงผิดพลาด ก็คือกะว่าฝนไม่ตกนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ฝนตกครับ ขออนุญาตหนีฝนก่อน เดี๋ยวภาพไหวหน่อยนะครับภาพไหวหน่อย ภาพไหวหน่อยอ้อ มาเจอเขาออกกำลังกายกันแต่ว่า ผมจะไปหลบในเซเว่นครับ อีก ยี่สิบเมตรถึงร้านเซเว่น เพราะมีเป้าหมาย มีเป้าหมายที่เซเว่น นะครับ นะครับหลบรถกันครับรถมา สักครู่นะครับเพื่อนๆ ภาพ จะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเพราะว่า เห็นเม็ดฝนไหมครับ <laughs> กล้องเปียกฝนแล้วครับ ไปครับไปครับ ภาพไหวหน่อยนะครับ วิ่งหนีฝนครับ จากการ ประเมินผิดพลาดเป็นครั้งที่สองติดต่อกัน <laughs> หลังจากที่ไลฟ์มาได้ ประมาณครึ่งชั่วโมง โอ้ รถก็ซิ่งมาเลยครับ โอเค ต้องขออภัยครับ สักครู่หนึ่ง มาอยู่ที่ปลอดภัยแล้ว โอ้ สักครู่นะครับ ต้องขออภัยครับเมื่อกี้วิ่งหนีฝน สำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมเช็ดหน้ากล้องก่อน ก็คง จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอไปทำภารกิจเสริม ใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็คราวหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ เอาจะกดปุ่มมี message เด้งมา ไปก่อนนะครับประธานประธานจอร์จจิรชัยเปี่ยมสุข